วันนี้เราขอเชิญทุกท่านมารู้จักกับนางสาวกาญจนา อีสานพายุ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยเธอเริ่มต้นบทบาทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน บทบาทและหน้าที่ เธอทำหน้าที่เป็นทั้งกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน รวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่นการเก็บข้อมูลจปฐและกชชสองค รวมทั้งการจัดทำแผนชุมชน และเธอได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางเพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ เพื่อการออมเงินที่มากขึ้น ผ่านกิจกรรมสามสร้างได้แก่ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้ใช้ในครัวเรือน สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ด้วยการลดการใช้พลาสติก คัดแยกขยะและทำปุ๋ยจากขยะเปียก และ สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการร่วมกิจกรรมศาสนา การออกกำลังกาย และการเป็นจิตอาสาในงานสาธารณประโยชน์ต่างๆ เธอยังมีส่วนร่วมสำคัญในการส่งเสริมให้ครัวเรือนในชุมชนปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยเธอได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทั้ง สิบ ด้าน ได้แก่การจัดเก็บและใช้ข้อมูลชุมชน การวางแผนและดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้าน การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง การป้องกันยาเสพติด การส่งเสริมอาชีพ การเข้าถึงแหล่งทุน ส่งเสริมประชาธิปไตย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการแก้ไขปัญหาความยากจน เธอเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในศีลธรรมและกฎหมายอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พร้อมเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และได้รับการยกย่องจากชุมชนในด้านคุณธรรม และการเป็นจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับประกาศนียบัตรจากกรมการพัฒนาชุมชน เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย